สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเมื่อนี้ก็ให้แนวทางเช่นเคยน่าจะเป็นแนวทางมัดรวมสีลาวเนาะมีลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP สามัคคี VIP นะจ๊ะเนาะแต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนน่าจะผลวันที่ 28 ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะลาวสตาร์ผลที่ออก 25143 25143หลุดไปเนาะลาว VIP 600หลุดเนาะจ้ะส่วน 6 มาหลักร้อยเนาะเขาเป็นตัววิ่งเนาะจ้า59เอา56 56กับเขาเด่น6วิ่งรูดเนาะเสียดายตัวจอบ่มากเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหลุดไปเนาะ ลาวสตาร์ VIP 726 เข้าเด่น 6 วิ่งรูดนะจ๊ะเด่น 6 วิ่งรูด ตัวเจาะไม่มีเนาะจ๊ะ97 97 มาในตารางวันเนาะ97 ส่วนลาวสามัคคี VIP 306 เข้าเด่น 6 อีกรอบเนาะจ๊ะเข้าเด่น 6 วิ่งรูดตัวเจาะไม่มีเนาะจ๊ะก็หลุดไปเนาะ ส่วน 23 23กับบ่มีเนาะจ๊ะสรุปคลิปนี้เนาะจ๊ะเขาเด่น 6 วิ่งรูดเนาะส่วนตารางวันมาในรอบลาวสตาร์ VIP 97เนาะจ๊ะ97 ส่วนถ้าวิ่งรูด 6 เนาะวิ่งรูด 6 นี่มาลาว VIP เนาะจ๊ะ ในบนล่างเลยเนาะ56 กับ 600 ได้เป็นตัววิ่งเนาะจ๊ะลาวสตาร์ VIP มา 26 ส่วนสามัคคี VIP มา 06 เนาะจ๊ะเข้าไป 3 รอบเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าถ้ารูดวิ่ง 6 เนาะเขาลาว VIP สตาร์ VIP สามัคคี VIP เนาะจ๊ะเฮาก็ลุ้นต่อตามต่อเนาะจ๊ะเพราะว่าแนวทางมีเขามีรุดกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะในรอบนี้ก็สายรูดสายวิ่งกะ ได้ไปเต็มๆเนาะจ๊ะ วันที่ 29เนาะจ๊ะ29 ให้เด่นที่ 39 วิ่งรูด ตารางวันมี 6 มี 5 7 1 สามารถจับ 2 ตัว 3 ตัวได้เนาะจ๊ะเนาะ หรือว่าจะไปจับใส่ตัวที่เฮามักกะได้เนาะจ๊ะเนาะส่วนตัวจอมี 31 35 37 39 91 95 96 98เนาะ6กับ9ย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะมักคู่ใดชอบคู่ใดก็กลับหัวใดเนาะว่าเป็น9161 9565จังซี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าส่วน2ตัวก็เน้นไปกลับเนาะจ้า แนวทางที่ให้ไปกะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปในแต่ละมื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแอดก็บ่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดตัวใดเนาะก็เป็นเพียงแค่แนวทาง มีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้า31 39เนาะจ้ะตัวเน้นเนาะ95 98นะจ๊ะ จดได้แคปได้เลยจ้า มักชอบ ในรอบใดนะจ๊ะลาวสตาร์ลาว VIP สตาร์ VIP สามัคคี VIP เนาะมักรอบใดก็ตามรอบนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆปังๆกันจ้า ที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้าเนาะพ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้า สวัสดีค่ะ